ใช่ล่ะซุ่มห้องใช่ล่ะ
เดือแดง เก็บเห็ดอยู่นี่ละ
อันเก็บเฮ็ดก็เอิ้นหมู่แน่นี่นี่เฮ็ดหยังเนี่ย
ฮะ
นี่
สวัสดีพี่น้องเฮา มื้อนี้มา หาเห็ดจ้ะป่าบ้านหนองเม็ก อำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลจ้ะ ฝนตกแห้งแห้งพี่น้องสิมานบ่จังไปลุ้นนำกันจ้ะ หมู่เพิ่นก็บ่มาซ้ำ มารถคันเดียวขอรอมื้อนี้ จ้าเห็ดระโงกขาวดอกนึง เห็ดระโงกขาวจ้ะเฒ่าพี่น้อง ถือฝน มุนเอะแยะจ้ะเสียไปเฮ็ดเสือในสวนเฮา ไปขุดแล้วก็ฝังไว้นี่จ้ะดอกบักใหญ่เลยข้างนี้ บ่ได้เอาถุงมาแยกใส่ไว้ สภาพไม้จ้ะ ฝนตกห่ำมื้อนี้ หาไปเรื่อยๆจ้ะ
ไปนำ
<laughs> ไปใส่เรื่องราวได้จักดอก โอ้ยผู้ได้เฮ็ดอิหยังดอกไงจ้ะนะง่ายขึ้นเบิ่งน่ะ
บ่รู้
เฮ็ดเถาไข่ มาเบิ่งล่ะ
เฮ็ดหยังไปให้แม่มวยเบิ่งก็เตี่ยเบิ่ง มาหา
เฮ็ดเถาไข่
จักโมงแล้วจ้ะนี่ได้ซ้ำนี่
นี่โพนอยู่ใกล้ๆนี่
มาตั้งแต่พุ่นแล้วล่ะ
เฮ็ดเถาไข่
นี่อยู่ใกล้ๆ
ตี 2ตี 3
โอ้ยตี 2ตี 3
มันอัน นั้น อันไหนซื่อ
ยายเตี่ยเพิ่นมานั่งขายเห็ดได้เพิ่นหาได้หลาย
เออได้หลายขายเฮ็ดได้เนาะ
มาฮอดก็มาเฝ้าแม่ค้าโลดได้เดียวนี่ <laughs>
เป่าต้นแม่ค่ะ
ออกมาเจ้าแรกเลย
เจ้าแหลก
เอ้ยนี่
บ้าน
มันบานเนาะเห็ดละโงกก็ได้
จ้า มันบ้านนั่นน่ะขายที่ขายถืออยู่แล้วเนาะ
ตัวจุ่ม ตัวจุ่มเพิ่นว่าโลละ250จ้ะ ใส่ละเอ้ยแดงแหม
เป่าเฮ็ด เอากัดอะ
ได้จักดอก
ไหนล่ะได้
โอ้ได้อยู่ตัวเลยนะ
เบิดนี่ประมาณครึ่ง
โอ้ได้ผู้ละอัน
เห็ดละโงกเนาะ เออ
เบิ่งแล้วนะ
มันก็ได้อันหนึ่งกับไข่หนึ่ง
เออนั่น ก็ได้อยู่
ตัว
เมื่อวานนี้มันถึงมามีแต่เฮ็ด
บ่แม่นเจ้าถิ่นก็เช็คอินได้เด้อนี่เออหมานเซยเตี่ย
มีแต่น้อยๆ อยู่ อยู่ น่าจะรวยสองดอก
ได้ก็ได้ของใหญ่บ่ลูกเว้ย
ได้ของใหญ่อ่ะ
อันนี้เฮ็ดถูกหยังผมบัด
เห็ดละโงกอยู่ดอก
เข้าไปบ่ถึงหมอง แต่เฮ็ดออกมันต้องมีโคกันนี่
โอ้ยนี่ โอ้ยโอ้ยโอ้ยจักดอกล่ะ จ้ะ
ที่หลอก
สี่ดอกจ้า
ถ่ายแน่
จัดจัดจัดเก็บเลยค่ะ
ใช่ล่ะซุ่มห้องใช่ล่ะ
เสือแดง เก็บเห็ดอยู่นี่ละ <laughs> ฮ้องหากัน
อันเก็บเห็ดก็เอิ้นหมู่แน่ นี่ นี่เห็ดหยังเนี่ย
ฮะ แม่นเห็ดเผิ้งบ่ ข่อยย่างมานี่ได้บางหันเอ้ยเตี้ย มาพ้อเพิ่นหาเห็ดขายข้างทางจ้ะ กะต่านี่หลายปานใดล่ะจ้ะนี่
อันนี้เด้นี่ อันนี้
อันนี้ถุงละ 20 บานๆ
โอ้ เอาเลย เอาเลย
เอาสอง
เออ เอาสองถุง
เอาไป นี่ก็เรียกว่า
ไปเฮ็ดเสื้อ ให้น้องนำติล่ะ ให้อีแคทนำ แบ่งกัน
เอา
เออ
แกง
แกงใส่หมูมัน
อันนี้สิไปเฮ็ดเสื้อ
เอาแม่
ขายจังไหนนี่คะนี่
โลละ 200
โลละ 200
แม่ล่ะ
แต่งาม
เอาครึ่งโลเลย
เห็นบ่ค่ะ ขายกันง่ายๆ ได้นี่
ใครถือเงินสดมา มีเงินสดบ่ จะโอนให้
เอาน้ำใหญ่จ้ะ
ถิ่มไป
ถิ่ม ถิ่ม เห็ดบ่เคยเห็น
จะที่โจรค่ะ
จะมาแต่เพิ่งๆ นั่นนี่
เออ
แม่น
จังซี่ค่อยเอานี่
เห็ดออกอยู่เทิง
อ่ะ แคท
อยู่เทิงหรืออยู่ลุ่ม
100 เนาะ
อยู่หุ่นเนาะ แล้วมันจะหุ่นบ่
อันนี้ของข่อย
เพิ่นว่า
เห็ดเสื้อ
คลองน้ำ
เออ
ไปเก็บเห็ดมาแต่ไสก่อน
ไกลเติบ
ไกลเติบ
แกงกิน
เพิ่นฮู้ป่าเพิ่นก็ได้เด้นี่
เอาจักบาท
100 ครึ่งโล
เอาขอได้ไหม
รถ
เออ น่ะ
สิ่งเขาก็มีนะ สิ่งหนึ่ง
ของแท้
อันนั้นครึ่งโลบัด
ยังทันถึงแล้ว
สิ่ง 2 กิโล 3 5 กิโลบ่ได้นั่น นี่ข่อยก็มีอยู่เฮือน หอยเต็มๆ อยู่หั่น
ผู้ใด
โอ้ ตัวนี้ 6 ขีดกว่ามันนี่
แม่ค้านี่เห็ดหยังตัวนี้
บ่รู้จักดอก
บ่ฮู้จัก
อย่าเอาเถอะ
อย่าเอาเถอะแล้วว่ะ
อันนี้ดิ
เอาอีตานน้ำข่อยนี่ล่ะ
นี่นะจะกินได้บ่
6 ขีดกว่า
บ่ ข่อยบ่เคยเอาคือกัน
อย่าเอาเถอะ
เอาเถอะ อีตานข่อยนี่นะ
เอาอีตานเอาเก็บเห็นไปเต็มกระต่ายสิ อย่าบอกข่อยเด้อว่าเฮาซื้อ
นั่นน่ะ แกงใส่กันมันแซ่บ เห็ดสองอย่างนี่ เฒ่าก็แซ่บ มันหอม เห็ดอันระโงก
ให้เพิ่นอีก ให้มัน 6 ขีดแถมไปเลย
แถมไปแน่
แถมไปโลด
เลย
ผู้ต่อไปสิได้ 7 ขีด
ใช้ละเงินบาทนี่
ดอกตุ้มๆ อยู่ทางดอกบานอยู่
เจ้ามีเงินหน่อยบ่
อ่ะ แถมไปอีก นี่ แถมไปอีก
แถมไปอีกนะ เออ
มันหน่อยก็แถมไป
โอ้ มันจะมีเงิน
ออกมาตีใดล่ะจ้ะนี่
นี่แบงค์ย่อยพอเลยจ้ะ
พออยู่บ่
มาหาเห็ด
เก็บแต่เช้าพุ่นบ่คะนี่
แจ้ง
แจ้งหั่นล่ะ ในฝนมันตกนะ
ทางลุ่มเห็ดเผิ้งข้าวใหญ่เด้
บ่
ให้เพิ่นเบิ่งแน่
บ่ บ่
เออ โอ้เด้
เจ้าก็ให้ข่อยได้ไปยังเห็ดผง
เอาก็เอาที่
โลท่อกัน
เอาบ่ อ๋อ
ถ้าเจ้าเอาอีกก็ได้
เอารวมก็ได้ตัวผสม
สิกินหลายแต่คนผู้เดียวบัดนี้
โอ้ย มันงาม
ก็เอาอันผักรวม เอาอันรวมเครื่องโลบ่ได้บ่
อ๋อ สิเอาเห็ดเผิ้งข้าวใหญ่ใส่น้ำ เอานี่ออกอีกทีละขนาดเนาะ
โอ้ย อัน เออ เออ แม่น หนึ่ง สอง
โอ้ย งามเด้ แซ่บ
สาม
เจ้าก็
150
สาม
เอาโลหนึ่งไปเลยก็บ่โล
เนาะ
โอ้ย ข่อยอยู่ผู้เดียว ลูกก็บ่มี ผัวก็บ่มี
มันดอกมันแน่ เจ้าสิอ่อนซ้อนบาทนี่
เจ้าก็แบ่งให้ผมก็ได้ตัว
แม่
งัดขึ้นมาให้เพิ่นเบิ่ง ดอกงาม
เห็ดแต่เห็ดเผิ้งเลยเนาะ เห็ด
นี่บ่เขาเอิ้นเห็ดเผิ้งเขาใหญ่
แข็ง
มันหอม
แข็ง
เขาเอิ้นอีหยังก็
เราสิแล่นหนีได้นะ
ข่อยจะเคลือบเคลือบ
แถมข่อยนี่ก็ได้ เออ ต้นตาลนี่
โอ้ 7 ขีดพุ้น
โอ้ย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ้าว
เออ เออ แล้วให้แถมถึงออกมาพ้อกันพอดีเนาะ เออ
ดอกเดียว
กำลังสิออกไปวางตลาดแม่นบ่จ้ะนี่
ไม่ แม่น
แข็ง ดอกนิ่ม
ก็เท่าหาจนเมื่อยเนาะ
แข็งหมดอีตันมานี่
ที่บ้านข่อยก็เคยกินนะ เห็ดมันออกมา
ว่าเห็ดเอียงเด้อ
เห็ดหาด
เห็ดหาด เห็ดโคก
ข้าวเดียวเลยได้ 200 กว่าบาทไป
ไปมันๆ สิออกไปพุ่นละ
เฮาออกไปได้ เฮาสิได้เห็ดบาด
อันนั้นเพิ่นบ่เอาบ่ คือบ่รวมหมู่
ก็เห็ดกอบ่ เห็ดหยังหั่นน่ะ เห็ดแดง
เห็ดละโงก
เห็ดละโงก
เห็ดกอใหญ่แม่ ข่อยบ่เห็นเห็ดละโงกพอดอกมันแบบ ยายเตี้ย
ข่อยได้แต่เห็ดเสื้อ
ยายเตี้ยเพิ่นได้อยู่ เพิ่นบ่ได้ซื้อหรอกเพิ่นน่ะ
บ่
เพิ่นน่ะเห็ดแดงใหญ่เนาะ
เปิดไทยเห็ดละโงก
น่ะ ป้าด เห็ดละโงกเพิ่นแหม
ได้เห็ดเสื้ออยู่
ไปเดี๋ยวเพิ่นก็ไปขายอยู่หั่น เฮาก็ไปลงเบิ่ง
หาเห็ดก็บ่หมาน โง่มาเบิ่ง โง่มาเบิ่งเห็ดอยู่นี่จ้ะ อยู่ฮ่มนี่ออกหลายเห็ดน่ะ
ไปทางนี้ก่อน
มันๆ
ไปเบิดแล้ว ไปอยู่
โอ้ ขายเบิดแล้ว เอามาลงนี่ก็ไปหาอีกจ้ะ
แล้ว
มันๆ
เห็ดเผิ้งเขาเด้อค่ะนี่เด้อ มาเหมาเอาเด้อนี่เด้อ งามๆ นี่ โลละ 300 จ้ะ ดอกใหญ่เลยเนาะ แซ่บๆ เด้ แกงหวานแห้ง เห็ดอันนี้
เห็ด
เห็ดเผิ้งไข่ค่ะตัวนั้น
เดี๋ยวสิโง่เมือแล้วล่ะจ้ะพี่น้อง
ใส่ก็อันตัวหัวเฮาเก็บ เห็ดเผิ้งไข่ที่เฮาเก็บสองดอก
คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้ะ
แม่นบ่ ตัวเขาเก็บได้สองดอก
สวัสดีจ้า